สวัสดีจ้าพี่น้อง เอามื้อนี้มาพ้อกันจะว่างจะค้าวจ้าบ่บ่ได้บ่ได้คือไล่โดนแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นสีข้าวจ้า ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า มาบ่โดนจ้ามาสีข้าวสีข้าวเหลือกองน้อยๆนึงดอกพี่น้อง เป็นหัวกะสิยัน ขึ้นมาไล่จ้าเพราะว่า สัญญาณบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่จ้าวิถีชาวนาจ้าพี่น้อง ให้เบิ่งมุมกว้างค่ะพี่น้องเบิ่งไกลๆกัน ไล่ละไล่แนวตั้งมันสิละมื้อเนี่ย แต่มาลุ้นกันจ้าพี่น้องว่าสิได้จากถุงเนาะสำหรับข้าวจะอันข้าวเหนียวจ้า เสียงดังแน่เด้อจ้าเสียงเครื่องอัน รถสีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้าพี่น้องขึ้นไล่จากประมาณสัก สิบนาทีก็ จะได้ลงแล้วจ้าพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆแล้วว่าวิถีชาวนาซุมื้อนี้มันรวดเร็วจังใดเนาะพี่น้อง บ่คือสมัยก่อนจ้า สมัยก่อนกว่าสิเอาขึ้นเล้าได้เนาะพี่น้องเป็นเดือนจ้าแต่ทุกมื้อนี้ ตอนนี้ก็มีแต่รถเกี่ยวเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะสวัสดีจ้า ช่องต้าวลูกตาล channel เด้อมื้อนี้พี่น้อง ขึ้นไล่จาก นิดจากน้อยกันขึ้นฮอดพี่น้องสุบูสุคนละจ้า เฮ็ดหลายๆอย่างก็บ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า เอาไว้ถ้าช่วงเตเปิดร้านกาแฟเนาะพี่น้องมีเวลาคักๆจะได้ไลฟ์สด คุยกันกับพี่น้องอยู่จ้า ก็จะได้ขายสมเนื้อสมหมูไปน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้ยาก สู้สิ่งสู้อย่างจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็จะได้เอาขึ้นเล่าแล้วพี่น้อง เอาผู้ใดว่าสิได้หน่อยได้หลายสำใดพิมพ์กันเข้ามาจ้าคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องจ้า ขอบคุณทั้งหกล้านดวงตา หกล้านท่านเด้อพี่น้องจ้าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจจ้า อันนั้นหนุ่มๆหนุ่มๆลูกหลานละจ้าหนุ่มๆเข้ามาซอยพี่น้อง ปีนี้เตยเฮ็ดมีหน้าที่อย่างเดียวคือเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้องเฮ็ดหยังซอยหมู่บ่ได้ปีเนี้ย เฮ็ด ได้บ่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า จังไหนจะค่อยกันมาลุ้นกันว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกล่องน้อยๆนี่ได้จากถุงเนาะพี่น้อง สวัสดีวันจันทร์จ้าสวัสดีวันจันทร์วันแห่งการทำงานของหลายๆท่านเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเอาข้าวไหม้ไปกินเด้อพี่น้องจ้ามาเอาข้าวไหม้ไปกินเด้อข้าวอันนี้ข้าวเหนียวเนาะจ้าข้าวเจ้าเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ข้าวเจ้าได้เอ่อยี่สิบสองถุงจ้าส่วนข้าวเหนียวนี่ยังมาลุ้นยังยังบ่แล้วเนาะมารอลุ้นกันว่าสิได้หน่อยได้หลายพี่น้องจ้า ถุงใหญ่เด้อจ้าถุงบักใหญ่นึงเด้อบ่แม่นถุงน้อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เตยน้ำแน่ด้วยจ้า มาเบิ่งยายหนุ่ยป่ะพับถุงอยู่ป่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ไอ้ลังสรรค์สวัสดีจ้าสวัสดีเช่นกันขอบคุณสติกเกอร์เด้อจ้าเด้อขอบคุณกำลังใจพร้อมจ้า เตยบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วเนาะพี่น้องหลายเดือนแล้วเนาะจ้า อย่าฝ้าวลืมอย่าฝ้าวปากันเด้อพี่น้อง ให้ร้านกาแฟได้เสร็จก่อนเดี๋ยวแต่ สิไลฟ์สดอยู่กับพี่น้องซุมื้อนั่นล่ะ ช่วงนี้เฮ็ดหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้สะดวกที่สิไลฟ์สดปานใดเนาะจ้า ขอบคุณจ้าอ้ายที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สวัสดีจ้าคุณจำรัดไทยสำราญสวัสดีค่ะขอบคุณกับสติกเกอร์เด้อจ้า เอามาลุ้นกันว่าข้าวเหนียวสิได้จากถุงเนาะพี่น้อง ข้าวเจ้าน่ะเรียบร้อยไปแล้วจ้าพูดข้าวเจ้าอันหม่องสีฟ้าๆวางอยู่พุ่นเด้อพี่น้องจ้า สีฟ้าๆวางอยู่พุ่นได้ยี่สิบสองถุงจ้า ส่วนข้าวเหนียวมาเบิ่งกันว่าสิได้หลายปานใด ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าไอ้รักสันขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาช่องต้าวลูกตาลเนาะจ้าขอบคุณที่ยังคอยให้กำลังใจคอย support ตลอดมาจ้าขอบคุณหลายๆจ้าอ้าย แต่ก่อนนั่นแต่ก่อนเฮาสีข้าวบ่เป็นซี่เนาะพี่น้องแต่ก่อนเฮาใส่คนตีเนาะจ้า เฮ็ดร้านกว้างๆเฮ็ดล้อมข้าวงามๆแต่ก่อนสีอันตีข้าวเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้ เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาเบิดเนาะจ้ะ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นใช้รถเกี่ยวเบิดแล้วจ้ะแต่ว่าทุ่งนาเตยใช้คนเกี่ยวอยู่เด้อพี่น้องแล้วก็ใช้รถสีเอา ไว้สิได้พอสิบ พอยี่สิบถุงหมดแล้วพี่น้องคือส่งหน่อยแท้ ขอบคุณห้าท่านที่ยังอยู่นำกันจ้าขอบคุณห้าท่านจ้า กับอีกสองไลค์ขอบคุณหลายๆจ้า ได้พอสิบถุงอยู่หรอกเนาะจ้าไอ้ลักสัน <laughs> หลานๆเพิ่นพากันไว้บ้าน สามสิบเนี่ยสี่สิบเนี่ย แต่ว่ารวมกันกับข้าวเจ้าแล้วบ่รู้สิฮอดหกอันห้าสิบบ่เนาะ แต่ตีไว้ห้าสิบเด้อจ้ะ ทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวจ้ะแต่ว่าอันนี้ข้าวเจ้าเอ้ยข้าวเหนียวบ่รู้ว่าได้เท่าไหร่เนาะ ข้าวเจ้านี่ได้ยี่สิบสอง โอ้ย จะได้พอสี่สิบสอบป่ะล่ะพี่น้อง แต่ว่ากองเฟียงคือกองใหญ่ก็เขาอันเจ้าแท้ <laughs> ใกล้แล้วแล้วจ้า ขอบคุณจ้าไอ้รักสารขอบคุณจ้าที่ไอ้เท่ามาเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณเจ็ดท่านขอบคุณแปดท่านจ้าที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดเป็นกำลังใจให้ช่องต้าลูกตาลจ้า แต่ไม่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ขึ้นไลฟ์สดจากวางจากขาวนะพี่น้อง ยายนุ่ยติจ้ายายนุ่ยนั่นเด้ยายนุ่ยนั่นน่ะยกผ้าเขียวๆอยู่นั่นน่ะ ส่งเหลืองๆนะจ้า <laughs> ยายนุ่ยมาอยู่จ้าเท้างอกับเสือแดงๆคุณเด้ออยู่มองกัน ทุ่งเข่าคุณจ้า นั่นน่ะยายนุ่ยย่างไปแล้วจ้านั่น <laughs> ปี ปีนี้สิได้จากถุง กำลังใจทุกคนครับขอบคุณจ้าไอ้ละสันขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณที่ยังหักยังกัน สนับสนุนนั่นช่องต้าลูกตาลอยู่ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้ข้าวข้าวเหนียวได้สามสิบแปดพะนะพี่น้องจ้าได้เท่าไหร่ต้า ต้าครับได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่ เนี่ยข้าวข้าวเหนียวไหม อ๋อประมาณสี่สิบจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ้งโนตว่าตอนเสร็จแล้วสิได้เท่าไหร่ รอลุ้นกันจ้า สีข้าวเตยอยู่ทุ่งนานี่แหละจ้าเสียนเท้างอกับยายนุ่ยเป็นคนเฮ็ดนะจ้าสีสีอยู่ทุ่งนาเลยจ้า อันนี้ยายนุ่ยนะจ้ายายนุ่ย อ่าสี่สิบถุงจ้ะไอ้รักษาไอ้รักษาว่าสี่สิบถุง
สามสิบเจ็ดมันกล้าเลยใช่
เนี่ยเสีย <laughs> ยายนุ่ยเสียอีกแล้วเรื่องยายนุ่ยเสีย ขอบคุณจ้าสีขาวเตยจ้า คุณเพนพิชา สวัสดีค่ะสวัสดี ทุกทุกท่านที่เข้ามาจ้า สีขาวเตยจ้าเตยให้เท่างอกับยายนุ่ยเฮ็ดอ่าอยู่น้านี่แหละจ้ะ เพราะว่าเตยเฮ็ดเองบ่ได้เนาะยายนุ่ยกับเท่างอเป็นคนเฮ็ดสู้กินจ้า สวัสดีจ้าคุณดวงเด่นสวัสดีขอบคุณสติกเกอร์ทุกดวงด้วยจ้า ตา น้ำอานุ่ยไหม อานุ่ยว่าถ้าตาเนาะคนคนคนลุกปะ คนลุกปะ เอ้ยคนลุกคนลุก
ได้เจ้าสามสิบเจ็ดไม่ว่าแล้วต้องร้อยสามสิบเจ็ดนะ รุ่นรุ่นไหนมันฮอด รุ่นไหนมันฮอดสามสิบแปดมันจะได้หกสิบพอดี เพราะว่าเขาเจ้ากับสิบยี่สิบสองนะ
อ่ะ
ท่านี่ ท่านี่สามสิบแปด
สามสิบแปด เฮ้ยได้หกสิบเหรอ
เออมันก็เข้าไปเข้าหกสิบ
โอ้ยพี่น้องได้ยุเข่าพี่น้องพี่น้อง ได้เข่าหลายเติบอยู่จ้าพี่เนี่ย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณเก้าท่านที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ช่องต้าวลูกตาลจ้า ขอบคุณกำลังใจจ้าคุณดวงเด่นขอบคุณจ้าอ้ายรักษาขอบคุณจ้า สวัสดีจ้าคนขับรถทัวร์ channel สวัสดีจ้า มาเบิ่งเพิ่นสีขาวน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วระวังเธอข้าวเจ้าข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวทำมาเบิ่งยอดรวมว่าแล้ววะทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าสิรวมกันจะได้จากถุงเนาะพี่น้อง ใส่ถุงใส่ใหญ่เด้อจ้าว่าเป็นถุงน้อยเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่ง ไม่ยังเลยยายนุ่ย ยายนุ่ยได้ยังมาอีกล่ะพี่น้อง
แมงมันพี่น้องมันจะเห็นมันเป็นตัวอ่อนด้วย
ป้าแมงมันพี่น้องจ้า
เออแมงมัน
บ่เห็นโดนเลยเนาะแมงมันเนาะ
มันมันเขาก็ให้ได้กรอบมันเลยว่าให้เป็นตัวใหญ่
เจ้
เออมันเป็นตัวน้อยอยู่
อ๋อไอ้ลักษณะว่าหกสิบเลยครับปะนะ
หกสิบจ้าหกสิบได้อยู่ได้หกสิบไอ้
คนขับรถ ได้หลายอยู่จ้า ข้าวปลอดสารได้อพี่น้องผู้ใดมากินข้าวไหม้เด้อจ้าข้าวไหม้อยู่ทุ่งนาน้ำกันพี่น้อง
สองเชียงสามเชียงแล้วโอ้ยยังมีตามมีขากันเด้อเอาแมงมันเอาไว้หนึ่งแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยจ้าสรุปเนาะพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องเขายางลงไปเบิ้ง
พี่น้องมาเรียบร้อยแล้ว พนักงานตายไปจะสามอัน
สรุปแล้วค่ะพี่น้อง
ของเขาของไม่ไหวแล้วพนักงานตาย
เข่ากองน้อยๆว่าแม่สิบ่ได้หลายแม่พี่น้องจ้าเบิ้งถุงเข่าถุงบักใหญ่ ปุ้ยลองยืนเบิ่งกับถุงเข่าดูเออเออ ป้าดถุงเข่าพี่น้อง
ใหญ่แล้วว่าไอ้ว่าพันเสีย
ถุงบักใหญ่แม่จ้าเบิ้ง
เออน้องน้องนะ
นี่อันนี้อันนี้เท้าเงาะเด้อพี่น้องเท้าเงาะ
ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยจ้าป้าดเม็ดเข่า อุ้ยเม็ดเข่าคือ น้องจ๋า เอาให้พี่น้องเบิ้งข้าวไหมพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากกินข้าวไหมมาทุ่งนาเด้อจ้าทั้งหมดเท่าไหร่
เอาเอาเอารุ่นรุ่นไปน้ำกันได้จากถุงนับบ้างนะ
สีเขาแล้วเบิ้งหมอลำเตี่ย
เอาชายนางฉลองให้เพียงเขาแม่มาแรงไหม นับเทละแถวเอาปุ้ยนับเอาปุ้ยนับขอหน่อยๆนับมาผิดจากคนพี่น้อง
<laughs> ข้าวหน่อยๆนะมาถึงจะคนพี่น้อง
เออค่อยๆนับค่อยๆนับปุ้ยเอ้ย
สอบน้อยเตี้ยอันนี้สอบใหญ่เตี้ย
อันนี้สอบใหญ่
เอา นับสองคนสามคนพี่น้องฮะ
สามสิบแปดโอเครวมแล้วหกสิบพอดี
สามสิบแปดรวมแล้วหกสิบโอ้ยนี่คนนี้ถูกพี่น้องคนนี้ถูก
สามขวดด้วยเนี่ย
เฮ้ย
ได้แล้วสามเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ด
อ่าเอาพี่น้อง
เออ พอดี
เป็นอันว่า ได้หกสิบพี่น้องทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวจ้าข้าวเจ้าได้ยี่สิบสองข้าวข้าวเหนียวได้สามสิบแปดพี่น้อง
เก้าสิบแปด พี่น้อง
อ่ะค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพี่น้องที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดช่องต้าวลูกตาล channel นะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะจังไหนครับ
เก้าได้ยี่สิบสองข้าวเหนียวได้สามสิบแปดพี่น้อง พี่น้องเด้อ
พบพ้อกันในคลิปเด้อพี่น้องเด้อหายเหนื่อยแล้วจ้ายายนุ้ยแมนจ้าพบพ้อกันในคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวเตะลงคลิปให้พี่น้องจ้า
ไปเฮ็ดงานก็เท่า
ขอบพระคุณจ้าหกสิบไหมจ้าไอ้ลังสรรค์หกสิบจ้าไอ้
อุ้ยทงเดียวว่าห้อยว่าสิใส่บ่เบิดซ้ำ
ได้หกสิบจ้า
ข่อยแล้วบอกคนใช่ข่อยแล้วว่าเอามาใส่เห็นเบิดถ้าเท่าด้วยจ้องว่ายังจ้องไว้ใส่ปีหน้าท่านโถอีกเครื่องนึงน่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวจังไหนเขาพอกันในอันนั่นนะพี่น้องเดี๋ยวเตะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า
โอ้ยเงือดไหล
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต้าวลูกตาล channel จ้าพบพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง
สรุปแล้วได้หกสิบแล้วพี่น้องหกสิบพอดีจ้า
สวัสดีจ้า
ใจเขามาได้กดไลค์กดแชร์ให้ยายนี่หัวล้านน้ำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับที่นี่ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเสียเงินค่า